ไปเดินไปเดินไป
อ๋อกระเป๋ากลม
เดินเดินไปนู่น
มันคือกระเป๋าเดินทางนะ
เดินไปข้างนอก โอ้ตรงนี้สวย อยากจะถ่ายรูปด้วย มันกดถ่ายรูปได้ด้วย โอเค ตรงนี้สวยตรง ไปเลย ขาถ่ายขาถ่าย
มันต้องถ่ายที่ตลาดจงลี่อะมันคือพื้นเขียวแล้วไง
ตูนหันหน้ามาหันหน้ามา อะไรนะ
ตลาดจงลี่อะมันสวยแล้วพื้นเขียวแล้วก็ถ่ายออกมาได้แบบว่า ธรรมชาติถ่ายธรรมชาติได้อะตรงนั้นนะ แล้วก็ต้องลองนี่แหละลองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ใช่เฮ้ยตูนตรงนี้สวยอยู่นะ ตรงนี้สวยมากเลย
อ๋อ เออเขาให้เดินได้วะ
ภาพยนตร์สวย